เราเจอของแพงจริงๆแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ยังพยายามจะโกหกแล้วก็ตอแหลว่าทุกอย่างไม่มีอะไรแพงทุกอย่างยังเหมือนเดิม กิติรัตน์ ณ ระนองซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาก่อนและปัจจุบันไปสู่กระทรวงการคลังเนี่ยพอบอกว่าของแพงกิติรัตน์บอกไม่เห็นมีอะไรแพงเลยครับทุกอย่างยังเหมือนเดิม ผมก็เลยถามว่า กิติรัตน์คิดว่าของไม่แพงจริงเหรอครับ ที่ไม่แพงเนี่ย เป็นเพราะว่าโง่ หรือว่าทุกวันเนี่ยกินของที่โกงเลยไม่รู้สึกว่าของมันแพงเพราะตัวเองโกงไปได้เรื่อยๆแล้วก็กินของที่โกงไปก็จึงไม่รู้สึกว่ามันแพง คุณไปฟังนะครับวาทกรรมของรัฐบาลที่พยายามจะบอกว่าเวลาเราพูดถึงของแพงพูดถึงปัญหาที่เป็นเรื่องข้าวยากหมากแพงพูดถึงเรื่องที่ปัญหาเศรษฐกิจรัฐบาลจะบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจเลวร้าย รัฐบาลเคยบอกเราด้วยซ้ำไปบอกว่าพวกเราที่มาชุมนุมประท้วงเนี่ยคือต้นเหตุของการที่เกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ เขาบอกว่าเราเป็นต้นเหตุของปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ผมย้ำนะครับ การที่เรามาชุมนุมเนี่ยนะครับ เรามาชุมนุมเพราะว่าเราทนไม่ได้ที่จะให้รัฐบาลทรราชชุดเนี่ยโกงประเทศ คุณจำได้ไหมครับ งบที่เขาพยายามจะขอออกเป็นพรบกู้เงินพิเศษ2ล้านล้าน รวมทั้งงบเรื่องน้ำอีก 3.5 แสนล้านเนี่ย ถ้าเราไม่ออกมาคัดค้านนะครับ เอาแค่เงิน2ล้านล้านที่เขาจะกู้นะฮะ คุณจะต้องเป็นหนี้ไปอีก50ปี ผมย้ำนะครับ50ปี50ปีเนี่ยคุณใช้แค่ดอกเบี้ยไม่ได้ใช้เงินต้นนะครับ อีกทีนะครับเงิน50ประทานโทษเงิน2ล้านล้านที่เขาจะกู้ถ้าเขากู้ผ่านขึ้นมาเนี่ยเราจะเป็นหนี้ไปอีก50ปีเป็นอย่างน้อย ถ้าปีไหนเศรษฐกิจพินาศเราไม่สามารถใช้ดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยก็จะทบไปเรื่อยๆมันก็จะมากกว่า50ปีนะครับผมพยายามจะพูดเรื่องเศรษฐกิจให้คุณเข้าใจง่ายๆเราจะบอกว่าการที่เราออกมาคัดค้านจนไอ้พรบนรกดังกล่าวเนี่ยมันไม่ผ่านนะครับ มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเห็นว่าถ้าปล่อยให้รัฐบาลทรราชบริหารประเทศต่อไป เราจะเป็นหนี้มากขึ้นและมากขึ้น ผมถามนะครับรัฐบาลต่อให้เก่งที่สุดนะครับ โกงให้เก่งที่สุดแล้วสามารถจะเอาตัวรอดได้เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งได้สูงสุดก็คือ4ปีใช่ไหมครับ สูงสุดคือ4ปีถ้าจะเลือกตั้งกลับมาอีกทีก็อีก4ปีแต่ผมถามว่า หนี้50ล้านเนี่ย ใครรับผิดชอบครับ เรารับผิดชอบคุณรับผิดชอบลูกหลานคุณรับผิดชอบรัฐบาลมาแล้วก็เปิดตูดหนีไปเขาไม่รับผิดชอบครับ เขาไม่รับผิดชอบจริงๆครับงั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยนะครับ ปัญหาที่เราถูกวิจารณ์ถูกประณามถูกกล่าวหาว่าเราทำให้เศรษฐกิจเสื่อมทรามเศรษฐกิจเลวร้าย ผมยืนยันว่าไม่ใช่ครับ เราไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจเลวร้ายครับ เราคือคนที่ออกมาช่วยให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นเพราะถ้าเราปล่อยให้รัฐบาลทรราชบริหารประเทศต่อไปแล้วใช้เงินงบประมาณอย่างสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินงบประมาณอย่างไม่เคารพ กฎของระเบียบวิธีทางการเงินการคลังเนี่ยนะครับเราจะเป็นหนี้และประเทศของเราจะล่มสลายประเทศของเราจะกลายเป็นประเทศเหมือนกลุ่มลาตินอเมริกาซึ่งเป็นพวกบราซิลพวกอาร์เจนตินาอะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะครับที่ อยู่ดีๆเนี่ยนะครับอันนั้นบราซิลอยู่ในอเมริกาใต้นะครับแต่ไอ้ลาตินอเมริกาเนี่ยคือประเทศในกลุ่ม อย่างเช่น อาร์เจนตินาเนี่ยถ้าลองไปดูนะฮะประเทศเหล่านี้ล่มสลายเพราะว่ารัฐบาลใช้นโยบายประชานิยมแล้วคนก็คิดไม่ทัน แล้วสุดท้าย ผลตกหนักตกอยู่กับประชาชนครับ ผมย้ำนะครับเรื่องที่คุยอาจจะไม่สนุกมากนักนะครับเพราะมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเราพูดเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจครับ แต่ท่านลองนึกง่ายๆครับทุกวันนี้เงินที่อยู่ในกระเป๋าท่านเนี่ยมันมากหรือมันน้อย ท่านต้องจ่ายเงินในการซื้อของสักอย่างหนึ่งมากหรือน้อยกว่าที่ท่านเคยทำมาในยุคอดีต นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า เราเป็นหนี้มากขึ้น เราเป็นหนี้มากมายมหาศาลเพราะนโยบายของรัฐบาลต้องการให้คนไทยเป็นหนี้ ผมย้ำนะครับนโยบายรถยนต์คันแรก เป็นนโยบายหนึ่งซึ่ง ถ้าตัวนี้ใครดูข่าวนะครับล่าสุดสักวันสองวันเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันมีคนที่จองรถไว้ประมาณ 110,000 คัน นะครับจะไม่ไปรับรถ จะไม่ไปรับรถ เพราะฉะนั้นผมย้ำนะครับ 110,000 คันที่ไปจองไว้เนี่ยถ้าบริษัทรถผลิตออกมาแล้วเขาขายไม่ได้ก็จะกลายเป็นปัญหา ก็คือเขาขายของไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณไปดูนะครับตอนนี้ถ้าคุณอยากจะไปซื้อรถสักคันนึงครับหมายถึงรถราคาไม่เกินล้านหรือล้านต้นๆเนี่ยเซลล์ขายรถอยากจะขายคุณใจจะขาดฮะเพราะว่ามันมีของเก็บอยู่ในโกดังเต็มไปหมด นโยบายไอ้รถยนต์คันแรกเนี่ยมันนโยบายที่ทำให้คนส่วนหนึ่งซึ่งคิดไม่ดีแล้วคิดไม่รอบคอบเนี่ยกลายเป็นหนี้ ผมไม่ทราบว่าอยู่ตรงนี้มีใครตกเป็นเหยื่อของรถยนต์คันแรกบ้างไหมครับ มีไหมฮะ คนที่ซื้อรถยนต์คันแรกโดยที่ไม่ได้ดูกระเป๋าเงินของตัวเองให้ดี ตอนนี้บางคน กุมขมับ นะครับคนที่ไม่เคยใช้รถยนต์คงไม่ทราบนะครับว่ารถยนต์เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายมากมายเพราะฉะนั้นบางคนซื้อมาแล้วไม่นึกว่ามีคนอยู่คนหนึ่งซึ่งตลกมากเป็นเด็กออฟฟิศเป็นพนักงานระดับเสมียนบอกว่าหนูซื้อรถมาเนี่ยหนูไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วถ่ายน้ำมันเครื่องทีนึงตั้งหลายพันบาท ใช่ไหมครับต้องมีค่าเปลี่ยนแปลงอะไหล่เวลามันสึกหรอค่าจอดรถก็ต้องเสีย ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับนี่ผมกำลังจะบอกว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราต้องมีปัญหาในเรื่องของค่าครองชีพเพราะรัฐบาลใช้นโยบายประชานิยมออกมามอมเมาเรา แล้วเราก็คิดไม่ทันนะครับ ผมพูดเรื่องสนุกสนุกให้ฟังอีกนิดดีกว่านะเดี๋ยวเบื่อ ท่านทราบไหมครับนโยบาย300 บาทเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทของรัฐบาลเนี่ย ตอนนี้มีคนตกงานเพราะนโยบายเนี่ยจำนวนไม่ใช่น้อยฮะตัวเลขคร่าวๆที่เขาไปทำวิจัยแล้วเก็บมาได้เนี่ยต้องบอกว่าประมาณ เกือบ6 หรือ 7 หมื่นคนนะฮะหมายถึงตกงานถาวรไปเลยนะฮะ นะครับเพราะว่า บางบริษัทเนี่ยเขาไม่จ้างยกตัวอย่างที่ผมยกเลยฮะบริษัทที่ผมรู้จักบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทแวดวงทางการพิมพ์เนี่ย แต่ก่อนเขาจะมีคนรดน้ำต้นไม้ แต่ก่อนเขาเคยให้กันวันละประมาณ100 กว่าบาท100ต้นๆ150 160 บาทแล้วก็กลางวันก็มีข้าวให้กินหนึ่งมื้อ พอค่าแรง300 บาทต่อวันออกมาปุ๊บ บริษัทก็ไม่กล้าจ้างต่อเพราะว่าเดี๋ยวผิดกฎหมาย แต่เขาบอกว่าแล้วเขาจะจ้างไว้เพื่ออะไรครับคนรดน้ำต้นไม้ แล้วจ่ายวันละ300เขาบอกไม่ต้องฮะงั้นเดี๋ยวเขาให้ลูกเมียในบริษัทเขามาลดเองก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เป็นคนรดน้ำต้นไม้ที่เคยมีเงินเดือนอาจจะน้อยหน่อยวันละประมาณ100 บาทต้นๆสุดท้ายพอค่าแรง300 บาทออกมาเนี่ยคนเหล่านี้ตกงานตกงานไปเลยครับ ถามว่าเมื่อตกงานแล้วทำยังไงครับ บางคนก็ต้องไปกู้ บางคนก็ต้องไปขายยาเสพติดบางคนก็ต้องไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย เนี่ยผมถามว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาสังคมซึ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ทำไว้นะครับผมบอกว่าเนี่ยคือปัญหาที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำไว้แต่ที่มากกว่านั้นนะครับ ค่าแรง300 บาทที่มันทำให้การผลิตต้นทุนการผลิตในประเทศไทยมันเพิ่มขึ้นเนี่ย ท่านทราบไหมครับว่าโรงงานอุตสาหกรรมบางโรงงานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าค่าแรงแพงขนาดนี้เขาปิดกิจการในประเทศไทยแล้วเขาไปเปิดที่เขมรที่ลาวที่พม่า ค่าแรงถูกกว่า เมื่อโรงงานย้ายฐานการผลิตไปแล้ว คนที่เป็นกรรมกร ตกงานครับ เขาไม่มีทางเอาคุณไปด้วยแน่ๆครับ ผมถามว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำไว้ คนที่ตกงานควรจะซาบซึ้งได้แล้วครับว่านโยบายที่คุณโดนเขาหลอกว่า300 บาท มันเป็นผลดีเนี่ยสุดท้ายมันเป็นผลดีหรือผลเสียนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะพูดเวลาพูดเรื่องตัวเลขเนี่ยบางทีพูดแล้ว ถ้าพูดให้มันตลกตลกเนี่ยผมกลัวว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับคือสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือข้อเท็จจริงทั้งนั้นนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องวิชาการไปนิดนึง เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ท่านจำได้ไหมครับอันนี้เป็นเรื่อง หนักไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าอยากให้ระลึกถึง ในสมัยรัฐบาลที่แล้วนะหมายถึงรัฐบาลตอนสมัยคุณอภิสิทธิ์อยู่เนี่ยนะครับก็มีความพยายามที่จะออกพรบเงินออมแห่งชาติคือพูดง่ายๆคือให้ทุกคนเนี่ยออมเงินออมเงินออมเงินแล้วรัฐบาลก็จะสะสมเงินส่วนหนึ่งลงไปในเงินออมของแต่ละคนแต่ละคน เรื่องนี้จริงๆมันควรจะต้องผ่านและควรจะต้องนำไปปฏิบัติแต่ผลปรากฏรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่นำพรบฉบับนี้ไปใช้ คุณลองไปเช็คดูนะครับ เราควรจะต้องมีพรบเงินออมเพราะว่ามันเป็นการการันตีมันเป็นการรับรองว่าคนทุกคนเนี่ยเมื่อถึงวัยชราคุณจะมีเงินอยู่ในกระเป๋า คุณจะได้มีเงินใช้ในยามช่วงที่คุณแก่ชรา แต่ปัจจุบันพรบฉบับนี้ มันไม่ได้ถูกนำมาใช้เพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นคนที่สกัดไม่ให้พรบนี้ออกมา ผมย้ำนะครับว่านี่คือการจงใจฆ่าคนไทยครับ ผมย้ำว่านี่คือการจงใจฆ่าคนไทยโดยเฉพาะคนไทยที่ไม่มีเงินออม คุณลองถามตัวคุณเองนะครับ เวลาเราอายุมากขึ้นเราทำงานได้น้อยลง แต่ค่าใช้จ่ายเราจะมากขึ้นใช่ไหมครับ คนแก่ทำงานได้น้อยลงคนแก่จะมีปัญหาตามมาคือโรคภัยไข้เจ็บ นึกออกไหมครับ คนแก่ที่ไม่มีเงินออม คือคนแก่ที่จะอยู่อย่างอนาถา เพราะฉะนั้นคุณจึงไม่ประหลาดใจเวลาคุณดูรายการทีวีบางช่องที่มีวงเวียนชีวิต คนแก่ๆถูกทิ้ง คนแก่ๆถูกปล่อยโดยไม่มีใครไปเหลียวแล ผมถามว่า นี่คือปัญหาที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องตอบให้ได้ว่าทำไมคุณจึงไม่ยอมเอาพรบเงินออมแห่งชาติออกมาบังคับใช้ คุณจะปล่อยให้คนไทยมันจน แล้วตายไปกับความจนแล้วคุณจะซื้อเสียงคนจนๆด้วยเงินแค่300 บาท200 บาทเท่านั้นเหรอครับ คุณเป็นรัฐบาลที่มันอำมหิตเกินไปไหมครับ ผมย้ำนะครับประเทศที่เจริญแล้ว ไม่อยากพูดถึงยุโรปเพราะมันห่างกับประเทศไทยเยอะมากประเทศในเอเชียบางประเทศเนี่ยนะครับเขามีพรบเงินออมฮะ คุณออมเท่าไหร่รัฐบาลก็จะมีเงินสะสมลงไปในเงินออมของคุณเมื่อถึงอายุของคุณอย่างเช่น60 ปีคุณก็มาเอาเงินตรงนั้นออกไปใช้ คนที่เป็นข้าราชการอาจจะดีหน่อยเพราะว่าเขามีเงินบำเหน็จบำนาญแต่คนที่เป็นคนใช้แรงงานเนี่ยถ้าคุณไม่มีเงินออมตรงนี้นะครับ เมื่อคุณทำงานไม่ได้แล้วคุณไม่มีเงินเก็บ คุณตอบตัวเองได้ทันทีครับว่าคุณจะมีสภาพแย่กว่าหมาในบ้านเศรษฐีบางคนด้วยซ้ำไปครับ ผมย้ำนะครับผมพูดตรงนี้ผมอยากจะบอกว่า เรา คุณและอีกหลายๆคนเนี่ยถ้ายังไม่รู้จักการออมเลยนะครับอย่ารอรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับเพราะเขาไม่เคยต้องการให้คุณออม เขาต้องการให้คุณเป็นขี้ข้าของเขาตลอดไปเพราะเขารู้ว่าถ้าคุณยิ่งจนเขาซื้อเสียงคุณแค่100 บาท200 บาท250 บาทคุณก็เอาแล้วเพราะเขาถือว่าคนจนไม่มีทางเลือกนั่นคือการดูถูกประชาชนนะครับแต่ ผมถามผมเคยคุยกับคนบางคนก็บอกว่าโอ้โห เงิน100 200เนี่ยกว่าจะหาได้มันก็ไม่ใช่ง่ายเพราะฉะนั้นเขาเอามาให้ก็รับไว้เถอะ นะครับ ผมกำลังจะยืนยันว่า ถ้าเรายังอยู่ในกับดักแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆเราจะไม่สามารถหนีจากปัญหาความยากจนและเราจะไม่สามารถหนีจากอุ้งตีนของรัฐบาลทรราชไม่ว่าจะเป็นยิ่งลักษณ์บรรหารหรือใครก็ตามนะครับรัฐบาลเหล่านี้เป็นรัฐบาลที่ไม่เคยหวังดีกับประชาชนเลยแม้แต่น้อย ผมยืนยันนะครับไม่เคยหวังดีกับประชาชนแม้แต่น้อยพูดอย่างนี้อาจจะหาว่าผมไปสนับสนุนประชาธิปัตย์มากเกินไปหรือไม่ผมย้ำนะครับ ผมก็เคยตำหนิประชาธิปัตย์อยู่หลายๆเรื่องแต่สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะมองว่าเป็นเรื่องดีและผมเชื่อมันเป็นเรื่องดีจริงๆคือพรบเงินออมเนี่ยมันมีการผลักดันในยุคของประชาธิปัตย์จริงๆครับอันนี้เป็นยืนยันคุณไปเช็คดูได้ครับ แต่มันเป็นทำให้ถูกแท้งหรือทำให้ไม่สามารถบังคับใช้ได้ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ในสมัยคุณอภิสิทธิ์ซึ่งหลายๆคนกำลังด่าอยู่เนี่ยเขาผลักดันเรื่องนี้นะครับ ทำดีเขาคงต้องยกจ้องกันนะครับแต่ว่าไอ้ทำไม่ดีอย่างทุกวันนี้คุณจะด่าก็เรื่องของคุณไม่เป็นไรครับก็ด่ากันไปนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะชวนคุยนะครับ ตอนนี้ คุณทราบใช่ไหมครับว่าคนแก่ เยอะมากนะครับ คนแก่เยอะมาก เมื่อคนแก่มากขึ้นคนแก่ทำงานได้น้อยลง แรงงานของประเทศก็จะน้อยลง เมื่อประเทศไม่มีแรงงานก็หมายความว่าคุณไม่มีการผลิต เมื่อคุณผลิตไม่ได้ ประเทศก็ไม่มีรายได้ ผมถามว่า คนแก่มากขึ้นและคนแก่เป็นคนที่จนไม่มีสตังค์ด้วย การผลิตก็น้อยลงน้อยลง นี่คือปัญหาของประเทศที่จะเป็นปัญหาใหญ่ตามมานะครับ ผมไม่เคยเห็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะแก้ปัญหาเหล่านี้นะฮะ ไม่เคยเห็นจริงๆไม่เคยเห็นว่าจะลงมาใส่ใจกับเรื่องเหล่านี้